วัชริญญานะคะจากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานยานินทัศนีเทวีนะคะรวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะวันนี้ก็มีคำถามนะคะ จากผู้ติดตามเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะสอบถามเข้ามาว่ามีหมอดูนะคะทักว่าเหตุที่เราเนี่ยอธิษฐานขอพรองค์พญานาคหรือองค์เทพที่เราเคารพศรัทธาไม่ได้เนี่ยก็เนื่องจากบารมีของเรา ในด้านปฏิบัติเนี่ยมันมีมากเพิ่มขึ้นแล้วจึงทำให้เหมือนกับว่าความเหมือนกับ จะยิ่งไกลห่างทางโลกเนี่ยนะคะก็เลยอยากจะถามว่ามีความเป็นไปได้ไหม จริงๆพี่มินไม่ค่อยชอบ <laughs> ไม่ค่อยชอบเขาเรียกว่าอะไรนะ เช็คของใครอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับว่า ไป สื่อมาอีกที่แล้วก็มาเช็ค อีกที่อะไรเงี้ยจริงๆจะไม่ค่อยชอบ ทำอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะคะเพราะว่าเคารพค่อนข้างเคารพศรัทธาทุกศาสตร์แล้วก็ทุกๆแขนงนะคะแต่ว่าเอาเป็นเรื่องนี้ละกันเพราะเราไม่ได้อ้างอิงถึงใครเนาะว่ามีความเป็นไปได้ไหมนะคะสำหรับตัวพี่มิ้นเนี่ย ก็คิดว่าคือมันก็มีส่วนเหมือนกันเนาะ ที่บางคนเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นคือเหมือนกับว่าวาสนาของการปฏิบัติเนี่ยมันเหมือนกับว่า คือเขาเรียกว่ามันประมวลเหตุมา หลายๆอย่างนะคะอาจจะเป็นคนที่มีนิสัยที่ว่าเวลาที่มีเงินมีทองเนี่ยก็จะหลงระเริงกับ หน้าที่การงานหลงระเริงในความสำเร็จทางโลกโลกเนี่ยมาหลายภพหลายชาติแล้วควบคู่มากับการปฏิบัติก็หลายภพหลายชาติแล้วนะคะแต่ว่ามันไปไม่ได้สักเหมือนกับว่ามันไปพระนิพพานไม่ได้สักทีไปพระนิพพานในที่นี้ไม่ได้ก็เพราะว่าเนื่องจากความเพียรน้อยนะคะความเพียรที่จะปฏิบัติทุ่มเทเพื่อพระนิพพานเนี่ยน้อยน้อยเพราะอะไรเพราะน้อยเพราะถูกแย่งเวลาไปสร้างความสำเร็จทางโลก นะคะเป็นแบบนี้มาหลายภพหลายชาติแล้วนะคะแล้วบารมีที่เราก็เพียรคือเส้นทางที่จะเพียรไปพระนิพพานเนี่ยเขาก็เป็นเส้นทางหนึ่งนะคะมันก็ไม่ได้ปะปนกันหรอกแต่มันก็ดึงกันอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า ทีนี้เนี่ยบารมีเราก็อาจจะมีมากขึ้นอาจจะกรรมดีในชาตินี้กรรมดีในชาตินี้คือกรรมที่เรากำลังเพียรปฏิบัติเพื่อพระนิพพานอยู่ก็อาจจะมากขึ้นก็เลยทำให้เหมือนกับว่า สิ่งที่จะดึงแย่งเวลาเราไปอีกนะก็คือแย่งเวลาไปสำเร็จทางโลกโลก ก็เลยแบบมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีอำนาจน้อยลง <laughs> นะคะมันก็เลยทำให้มันภาระเราน้อยลงไม่ต้องทำงานบางทีตกงานไปเลย อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางท่านนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางท่านเนี่ยบางทีท่านใช้คำอย่างนี้เลยนะคะว่าพ่อแม่ของท่านนะพ่อแม่ของท่านก็เหมือนกับหลีกทางให้หลีกทางให้ในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่า ก็คือเสียชีวิตอย่างเงี้ยนะคะเพื่อท่านก็จะได้ไม่มีภาระแล้วก็ออกบวชอันนี้เป็นแม่ชีท่านหนึ่งที่พี่มินเคารพรักกันนะคะท่านก็ใช้คำนี้เหมือนกันก็คือบางทีเนี่ยสิ่งต่างๆที่เป็นภาระทางโลกโลกเนี่ยมันก็ถ่วงหน่วงเราอยู่นะคะ ก็ ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็พี่มินก็คิดว่าก็มีส่วนที่จะเป็นไปได้แต่ทีนี้คือถามว่าโอเคงั้นถ้าเกิดปฏิบัติเพื่อไปพระนิพพานแล้วตังหดหมดหายขนาดนี้งั้นหยุดดีกว่านะมันหยุดตามใจเราไม่ได้อะค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันเหตุปัจจัยเขาจัดสรรไว้ดีแล้วแต่อย่าไปคิดอะไรตายตัวนะคะคือทุกๆอย่างเนี่ยมันไม่มีการทำนายทายทักที่ตรงแม่นและล็อกตัวเราไว้ได้อย่างนั้นการทำนายทายทักเป็นเหมือนกับการที่เขาเรียกว่าประมวลเหตุปัจจัยความน่าจะเป็นนะคะถามว่าเราเปลี่ยนทิศทางได้ไหมเปลี่ยนได้นะคะไม่งั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะที่ท่านสำเร็จทำแล้วนะแต่ว่าท่านก็ยังมีภาระในวัดในอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เป็นธุระทางการสอนปฏิบัติหรือว่าวัดก็มีค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายยิ่งวัดเริ่มมีคนไปปฏิบัติเยอะวัดก็มีภาระเยอะนะคะอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วบางทีคนไปปฏิบัติอยู่วัดนานๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้มีรายได้หรืออะไรวัดก็แบกภาระตรงนี้ถามว่าท่านหาเงินจากไหนนะคะท่านก็ไม่ได้ไปทำวัตถุมงคลขาย นะอย่างวัดที่พี่มินรู้จักอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะคะไม่มีวัตถุมงคลไม่มีเกี่ยวอะไรสอนวิปัสสนาอย่างเดียวสอนวิปัสสนาของท่านก็คือสอนที่วัดนะคะ ไม่เขาเรียกว่าแล้วก็ไม่มีอภินิหารอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็เทศตอนเย็นเทศก็เทศสอนธรรมะจะกฐินก็เทศจะกิจการ กฐินผ้าป่าก็เทศเทศนาเทศสอนวิปัสสนาอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรนะคะแล้วท่านก็ไม่ได้ทำวิธีนี้เพื่อที่จะตั้งใจที่จะหาเงินท่านบอกว่าท่านแล้วแต่นะคะแล้วแต่ หาได้ก็หาแล้วแต่ศรัทธาญาติโยมให้เขามีโอกาสทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยใจที่ท่านไม่ได้ เขาเรียกว่าท่านไม่ได้ทำอะไรเพื่อใครอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นจิตของท่านเป็นสาธารณประโยชน์อย่างแท้จริงอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้ก็ตามมาเองนะคะลาภสักการะและลาภสักการะท่านก็ไม่ได้เก็บไว้ส่วนตัวนะคะมีผู้จัดการดูแลให้แล้วก็ไปทำธุระของวัดก็คือไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวท่านอย่างเงี้ยนะคะก็จะตามมาเองดังนั้นเราก็อย่าไปล็อกตัวเองว่ามันโอ้ทำนายมาอย่างนี้แล้วมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นซะด้วยดูแล้วมันแบบความน่าจะเป็นสูงแต่เราอย่าล็อกตัวเองด้วยความน่าจะเป็นนะคะคือเราก็ต้องมีเขาเรียกว่า เปลี่ยนเหตุปัจจัยได้นะคะเหตุปัจจัยมันเปลี่ยนได้ไงก็กรรมอยู่ในมือชีวิตเรายังมีชีวิตอยู่สามารถที่จะเปลี่ยนวิถีเปลี่ยนวาสนาเพิ่มวาสนาบารมีของตัวเองได้ดังนั้นเนี่ยอย่าให้กรรมมาเป็นผู้ อย่าให้กรรมเก่าหรือความน่าจะเป็นของกรรมมาเป็นเขาเรียกว่ามากลายเป็นพระเจ้าที่ทำให้เราขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้แล้วก็หมดความเพียรนะคะดังนั้นเนี่ยพี่มินก็ตอบคำถามนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจนะคะคือเราอย่าไปท้อแท้อย่าไปหดอ่ะจิตอย่าไปหดจิตอย่าไปเหี่ยวนะคะคือจริงๆเนี่ยอย่างตัวพี่มิ้นเองนะคะถ้าแบบดวงนะทำนายทายทักเนี่ยคือมันหมดมันศูนย์แล้วแหละนะตั้งนานแล้วแหละนะคะแล้วก็คือ ความที่จะมีอีกไหมหรืออะไรนะคะเขาก็บอกว่ามันแบบ10 ปีอะอะไรอะ ดีทีละ10อะ <laughs> ดี10ไม่ดี10อะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายๆอย่างคือมันมีหลายศาสตร์อะเนาะ หลายศาสตร์ แล้วก็ดูลายมืออะไรก็บอกว่าเป็นมือขาดอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะก็มีหลายอย่างนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราจำนนต่อการทำนายทายทักก็ทำให้เราเสียศูนย์ไปทันทีนะคะแต่ถ้าทีนี้เราถ้าไว้ใจธรรมะของพระพุทธเจ้าไหมไว้ใจในคุณความดีไว้ใจในอำนาจของบุญไหมนะพี่มินไว้ใจตรงเนี้ยนะคะ ไม่เคยเกี่ยงไม่เคยลบหลู่ศาสตร์การทำนายทายทักพี่มินรู้นะว่าตรงนี้เขามีหลักการของเขาในการทำนายนะคะดังนั้นเนี่ยเราเอาไว้แค่เป็นคล้ายๆกับยังไงอะ guideline นิดๆอะนะคะแต่ให้มาเป็นเครื่องที่ทำให้เราไม่ประมาทมากขึ้นดีกว่านะคะแล้วจากนั้นเนี่ยเราลุยต่อในการสร้างบุญบารมีแล้วจิตใจมันต้องเข้มแข็งมั่นคงนะคะไม่ใช่ไปทำนายทายทักแล้วเราก็กลัวเองหดเองห่อเอง ท้อเองอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีนะคะดังนั้นก็ แต่พี่มินก็รอดได้อะนะเอาเป็นว่าเราไม่รวยหรอกไม่รวยอะไม่รวยนะคะแต่ว่าไม่รวยในแบบทางโลกแต่รวยในแบบของเราอะรวยในแบบของเราคือมันพอจ่ายนะคะมีพอจ่ายแล้วก็บ้านมีอยู่คือพี่มิ้นนับความสบายที่มีอยู่คือเรามีปัญญาเปิดแอร์นอนอย่างเงี้ยเราก็ถือว่า อุ๊ยนี่ขอบคุณชีวิตความสบายของเรามากแล้วยังมีกินมันก็ไม่ได้กินหมูกินหรูทุกมื้อหรืออะไรแต่เรายังมีข้าวกิน อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็นับอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บ้านมันคือแบบคล้ายๆกับ step ความสบายมันก็เหมือนกับมีแต่ละเปาะแต่ละเปาะที่ เขาเรียกว่าเป็นประมาณว่า เขาเรียกว่าอะไรท่านก็ให้คืนเหมือนกับเลี้ยงดูให้เราสบายในแบบที่เหมาะสมมีขอบเขตรถพี่มินก็ซื้อมือสองทุกคันอย่างเงี้ยนะคะก็คือแล้วก็เอาแบบที่ใช้จำเป็นนะบ้านไม่มีรถหรูเลยนะคะเบนซ์เบิร์นอะไรไม่ต้องมี <laughs> เอาแบบขับขี่ได้ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือเท่านี้พี่มินว่าพี่มินรวยละ ในสไตล์ของตัวเองแล้วก็ความรวยในที่นี้ก็คือว่าเรามีธรรมะนะคะธรรมะของเราเนี่ยเริ่มมั่นคงแล้วเวลาเราไปเห็นใครใช้แบรนด์เนมหรูหรืออะไรเพชรนิลจินดาหรืออะไรเราไม่หวั่นไหวแล้วแต่ดีใจด้วยนะที่เขามีเพราะเขายังชอบแบบนั้นแต่ของเราไม่เราก็สวมใส่ท่านๆอะไรเงี้ยเราก็มีความพอของตัวเองความพอเนี่ยแหละพี่มินว่าคือความรวยนะคะอันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินให้พี่มินด้วยนะคะแล้วก็มีคำถามใดนะคะที่พี่มินสามารถตอบได้ฝากคำถามไว้ที่ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วได้เลยนะคะก็ยินดีที่จะแบ่งปันธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรค่ะแล้วก็มาร่วมบุญสร้างท้าวสมุทรเทวาเทวีกันนะคะนี่เป็นร่วมบุญบารมีกับเสด็จพ่อเลยนะคะเพื่อให้พวกเรารอดพ้นในยุคภัยพิบัติในยุคเข็ญนี้ไปได้นะคะเราต้องมาร่วมสร้างบารมีกับท่านก่อนเนาะท่านถึงจะเหมือนกับมีเหตุปัจจัยในการช่วยเหลือเรานะคะอันนี้ก็ประดิษฐานไว้ที่วัดแสนสุขนะคะถวายเป็นสาธารณประโยชน์นะคะถวายในที่สาธารณะทุกคนสามารถไปกราบไหว้ท่านได้นะคะไม่ได้ให้ไปกราบไหว้ขอพรในแบบท่านมาเป็นลัทธิเทพอะไรอย่างนั้นนะแต่จริงๆท่านตั้งใจมาเป็นฐานพลังดีๆนะคะท่านจะช่วยเราเหลือพวกเราในรูปแบบของพลังงานนะคะนี่คือจุดประสงค์ที่แท้ของท่านนะคะโอเคก็ฝากบุญนี้ไว้ด้วยนะคะติดตามข่าวสารบุญได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วไปกราบไหว้ท่านตอนนี้มีหน้างานแล้วนะคะที่วัดแสนสุขจังหวัดชลบุรีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ